สวัสดีครับผม คนบ้านนอกครับ พยายามกับครับผมมื้อนี้ ตื่นสวยครับ 3 โมงกว่าแล้ว เลิกงานมากอะ ว่าสินอนจักคราวให้มันยาวเลยครับผม ไปครับ ลุ้นนำกัน หมายป่ามันครับผมมื้อนี้ ลุ้นหลังแรกครับผม ใส่ไว้นี่แหละ คืนเลิกงานสวยครับผม บ่ได้มายาม เลิกงานตี 4 ตี 5 โอ้ย หลังแรกแหกหมานครับผม นี่หยังอันนี้ ปาด จั่งใด๋สิกินเบิดล่ะ ใหญ่ปานนี้ ตะปูมือนี่ครับ โอ้ หมานแท้ หลังหนึ่ง หกครับผม ดูว่ามีหนูบ่ มีฮอยอยู่ดอก บ่เอาครับผม นะครับ ฮอยอยู่นี่ครับผม ใส่กับไป มื้อนี้ใส่กับไป 19 หลังครับผม โอ้ย น้อง เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย ใหญ่ครับ ใหญ่ พู้นนะ อ๋อ เห็นบ่พี่น้อง เอาเก็บก่อนครับ ปลามันครับผม บ่เอาครับผม หนูตัวเดียวกันหมดครับ ใส่ไว้นี่สามหลังครับผม หลังหนึ่งผมบ่เอาครับผม ขอเก็บนะครับ จำหมายบ่ค่อยได้ครับผม ตัดยางใส่นำป่ามันเลยครับ นี่ก็บ่เอาครับผม เอาเก็บนะครับ ทางไหนล่ะพี่น้องวะ จำบ่ได้ครับผม นำฮอยเก่าครับผม ขอหาก่อนครับผม ย่างมานี่ครับ มาพ้อมิมครับ เป่าควันใส่มิมอยู่ เดี๋ยวมันบ่มีน้ำหวานครับผม ผมเลยบ่ตี ไปครับ ครับ โอ้ย ขุดกินใหม่ๆ อยู่ครับผม ยังบ่เข้านะครับ หลังหนึ่งครับผม สามหลังครับผม ใส่อยู่ดอนนี่ เคยได้ครับผม แต่บ่รู้ว่าหนูมันลงมาหรือยัง โอ้ ติดครับผม ตัวน้อยครับผม ลูกมัน รุ่นน้อยครับ นะครับ ขอเก็บครับผม หกแห้งพี่น้อง หญ้ามันไม่แห้ง ไหนครับ บ่เอาพี่น้อง หนูบ่ทันลงมาบ่ครับผม ลมครับผม คุณนะ ลมหนาวเลยครับผม ลมนี่ครับ เอาบ่พี่น้อง ไข่ตึงๆ ครับผม โอ้ย แดด บ่ตุ้ยครับผม บ่ตุ้ย เอาเก็บนะครับ ใส่สวยครับผม มองเด็ดๆ เป็นตาติดครับ บ่ติดครับผม ใส่ขี้หลายๆ ก็ติดครับ มันหกแฮงพี่น้อง หก ย่านงูครับผม แล้วก็ลุยไปก็เบิ่งส่องไปนำครับ โอ้โห นี่แต้มหนึ่งพี่น้อง ดำปึ๊ดเลยครับ โอ้ คักแล้วครับ คักแล้ว คักแล้ว เห็นบ่ครับผม โอเคครับ ใส่ไว้ซื่อ ห้อยหน่อยๆ หนึ่งครับผม ติดเลย แข็งกระเดอครับผม ไปครับ แดดฮ้อนแล้วครับ 3 โมงกว่าครับผม ไปครับ ตื่นสวย โอ้ ฮอยมันพี่น้อง พี่ครับ กินมันใหม่ๆ อยู่ ก็คือบ่เห็นเมื่อวานนี่ ใส่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวหาก่อนครับผม มันอยู่นี่อยู่ครับ เห็นขี้ขุยมันอยู่นี่ ลั่นครับผมหลังนี่ บ่อยู่ครับผม ลั่นพลาดอีกแล้วครับ นี่ครับ หูมัน ใส่ไปสองหลัง นี่บ่เอาเลยครับผม ขอเก็บนะครับ นี่ใส่บ่พี่น้อง เดี๋ยวหาก่อนครับผม จำบ่ได้ครับผม บ่ได้หมายครับ ฮอยเก่าครับผม ก็บ่เอาครับผม หลังนี้ ฮอยว่าซั่นครับผม ครับหลังนี้นี่กอดหญ้าไว้นี่ครับ พี่น้อง เรียบร้อยครับผม ดำปื๊ดครับ ครับ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง แดดส่องครับผม โอ้ย หนูหลายครับอีหลีครับ นี่เป็นไง รุ่นลูกครับผม มาเก็บครับ ครับ ใส่นี่หลังหนึ่งครับผม กับหายครับผม นี่ครับ เจอแล้วครับผม เรียบร้อยครับ ใส่บัวใหญ่ครับผมใส่สวย เก็บครับผม หลังหนึ่งอยู่ในนี่ครับผม มีหมาอยู่นี่ใช่ไหม นี่ขี่คุยนะพี่น้อง บ่เอาซ้ำครับ มันเป็นจะติดบ่เอาซ้ำ นับกับดักก่อนครับ ดูว่าครบป่ะ มาใส่บริไม้ครับผม ยังอยู่หลังหนึ่งอยู่ตรงพูนครับผมนั่นเลยถ้าเขามาเมื่อเลยไปเก็บอยู่ กลุ่มบัวกับ19หลัง เดี๋ยวขอนับกันครับ ครบอยู่ครับ18หลังมีคนอีกหลังหนึ่ง ดูว่ามีแต้มบ่หลัง ครับ6แต้มครับผม6แต้มสวยอยู่ครับใส่สวยอยู่ ขาดจะมี ใส่งามอยู่ครับผม เกือบ2 โลครับ นะครับยังหลังหนึ่งรุ่นน้ำกัน หาอยู่หากินไปครับผม ระวังเด้อพี่น้อง ไอ้ผ่านดักหนูลาหนูทั้งหลาย ปลาหญ้าปลาน่ะมันหกครับผม อันตรายงูเหลือมครับผมช่วงนี้งูเหลือม ว่านผมก็เจออยู่นี่แหละครับผมดักหนูเหลือมใหญ่ครับซ้ำ ขานี่แหละครับผม ไปครับผม รุ่นหลังสุดท้ายอยู่พุ่นนะครับ ลุ้นนำกันครับผมหลังสุดท้าย แต่ก่อนเคยใส่อยู่นี่ บ่ติดจักเทื่อครับผมลั่นทั้งลั่นทั้งนั่นจนเซาใส่ซื่อๆครับ ลองเบิ่งครับผม เตรียม พี่น้อง หนาวครับ โอ้บ่เอาพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานให้เบิ่งอยู่บ้านครับผม กลับมาแล้วครับผม6 แต้มครับผม ใหญ่2ครับเบิ่งหางรถ ใหญ่2รุ่นนี้ก็4ครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับ กับ19หลังถือว่าพลาด หนูบ่ออกบ่ยังไงแต่มันติดหลายกว่านี้ครับผม นะครับ